โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรา อ่าตระกูลฮานะครับ จะมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว บะหมี่กึ่งสำเร็จถ้วยร้อนนะครับ เขาบอกว่า เราถ้วยนี้สามารถร้อนได้โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำร้อนเลยนะครับ ไม่ต้องเวฟใดๆทั้งสิ้น อยู่ดีๆมันจะร้อนเดือดขึ้นมาเอง
ปกติแล้วเวลาที่เรากินมาม่านะคะ หรือว่าอะไรเราต้องเอาแบบเอาไปเทกับน้ำร้อนใช่ไหมคะรอให้มันรอเอาน้ำร้อนเข้าใส่ก็รอให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นุ่มใช่ไหมพ่อแต่ว่าอันนี้คือเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวมันจะเดือดของมันเองนะคะ
ใช่ใช่
โดยที่ไม่ต้องเสียบไฟไม่ต้องเอาเข้าไมโครเวฟเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
ครับ วันนี้เราสั่งมาทั้งหมดสามรสชาตินะครับ
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
มีอ่าแบบมีมะล่านะครับ มะล่ามีแจ่วร้อนไอ้แจ่วฮ้อน
เจียวฮ้อน เจียวร้อน
<laughs> แล้วก็
<laughs> แล้วก็ชาบู
ชาบูน้ำดำนะครับ
อ่าตอนนี้เราจะลองทดสอบสองสองถ้วยนะคะ ก็คือจะชิมอ่าอะไรเอ่ยมาล่าก่อนกับ
ครับ มะล่า
เจียวฮ้อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เจียวร้อน
เรามาดูกันนะครับว่า
<laughs> มันจะเป็นยังไง
เขาจะทำกันยังไงครับโอเคเราจะสาธิตจากแจ่วฮ้อนเนี่ยนะครับ
เออ อ่าพอขยับตรงนั้นก่อน
ขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไปกัน
ได้เดี๋ยวกอได้
โอเค โอเค แอบลงก่อน
กล้วยลูกเหรอ
นะ
<laughs> กล้วยลูกเหรอ
อืม ตอนนี้ตัวก้อยหมูก้อยก็
มันกอในนี้ได้ไงมันต้องมาทำในคลิปสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าตอนทำอ่ะจะกอใช่ไหมโอเค
ไม่กอก็ได้กอก็ได้แล้วแต่พ่อก็พูดไปเถอะ
โอเค อันนี้เป็นของเป็นของของประเทศไทยนะครับ
จริงๆถ้วยนี้มันจะฮิตจากที่จีนด้วยนะคะแล้วก็เหมือนที่ญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็อันนี้เป็นของไทยนะคะคือไทยเราก็ทำ
โอเค มันจะมีอยู่ สองถ้วย
เปิดฝามาปุ๊บมีอะไรบ้าง
มี
ช้อนส้อมนะคะเหมือนกับบ้านเราเลย แล้วก็ผงปรุงแน่นอนอันนี้แล้วก็
อ่า ก็อีกถ้วยนะครับแยกออกมา
อ่า อ่าอันนี้มันจะเป็นแยกออกมานะให้ดูนะคะอันนี้
ลองดู
อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะคะใส่ผงอ๋อเออเขาจะใส่พวกเครื่องมาล่ามาแล้วข้างในเป็นอะไรบ้างอ่ะพ่อทำ
อ่า แล้วก็ไอตัวนี้ครับ ไอตัว
เขาบอกให้ทำยังไง
ไอตัวนี้คือตัวทำความร้อนนะครับ ทำความร้อนเขาบอกว่า ให้เราใส่ถุงความร้อนและเติมน้ำได้เลยนะครับ โอ้ ซึ่งตัวความร้อนคงอยู่ข้างในนะครับโอเคเราจะฉีกแล้วนะครับ
ต้องฉีกใช่ไหม
ใช่น่าจะต้องฉีกนะ ฉีกสิ ใส่ถุงเที่ยวได้แหละ คำเตือนให้ใช้กับน้ำมันห้ามสัมผัส อืม ต้องฉีกครับ
โอเคอ่ะ
ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าข้างในเป็นแบบนี้โอเค
โอเค
ฉีกเลย
ดูดูก่อนนะหรือฉีกหรือเปล่าต้องฉีก เพราะว่าห้ามสัมผัสโอ้อันตรายนะขนาดนี้ ต้องแก้แก้
วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยกิน <laughs> มาม่ากัน
อ๋อ ตัวนี้นี่เอง
อ๋อ ถุงความร้อนอ่ะ
โอเค ดึงออกมา ก็วางไว้เลย
อ่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำแค่ตรงนี้นะครับลงข้างในนี่
อ่า
โอเค เติม ก็มันน้ำเย็น โอเค เติมน้ำไป เอาไปมาถ่ายเจาะเนาะ ขอบถ้วยด้านล่าง โอเค
เรียบร้อย
นั่นน่าจะเรียบร้อยแล้ว
แล้วนี่ล่ะใส่ตอนไหนคะ
อันนี้ก็ต่อไป ปรุงอันนี้ครับ แล้วก็แกะอันนี้เลยเขาบอกว่าแกะอันนี้
กรรไกรเจาะใช่ไหม
แกะเจาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเริ่มอุ้ยมาเริ่ม
<laughs>
เอาแล้ว อ่ะหรือว่าจริงเขาต้องรอเราก่อนหรือเปล่า
เออทำไมมันไปทำไมไป
ไม่รู้ทำไม่เป็นเขาบอกเขาบอกให้ใส่เลย
เขาบอกว่ารอไม่ใช่เหรอ
โอเคเอาปรุงก่อนนะครับอันนี้ใส่เครื่องปรุงนะครับ
อ่าเร็วๆหน่อยค่ะน้ำมันพุ่งมาแล้วค่ะ
โอเคครับ งั้นต่อไปต้องปรุงเสร็จก่อนเนาะ
เออ
โอเค
ยังไงต่อคราวนี้
ก็เอาน้ำใส่ด้วย
เอาให้ใส่ในนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับคือจริงๆเหมือนเป็นแค่
อ๋อ
เหมือนเป็นไฟไงแม่เหมือนเป็นเขาเหมือนเป็นไฟให้เราอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออเออ
โอ้ยร้อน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  จริงจริง โอ เค
เอออ่าอ่าปิดฝาไว้
ปิดฝานะครับ เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับถ้าเกิดเป็นถ้าเราเป็นน้ำน้ำเย็นไอ้น้ำเปล่า
อุณหภูมิห้องปกติ
ในห้องปกติแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นก็ต้องแปดถึงสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกห้านาทีมาดูกันนะครับ
ตอนตอนถ่ายคลิปแบบ
เออนี่แม่กำลังถ่ายตอนนี้แหละเออไม่เป็นไรพ่อนั่งลงเลย โชว์กางเกง โชว์กางเกงกันไป
ทำไม
เข้ามาอย่างเท่กางเกงโอ้ยนอนหลับอยู่บ้าน
เรารู้แล้วตอนนี้เราต้องปรุงข้างบนเสร็จก่อน
อืม
เราโฆษณานักนะ อืม ว่าจริงๆเขาต้องให้เดือดไปก่อนหน่อยเรามีมะละนี่ก็มีนั่นไปให้ได้ มีเม็ด
เออของพ่อก็มันจะมีอะไรนะใบมะกรูดอะไรหมดเลยเนาะ
ช่วยกี่บาทก่อนเดี๋ยวหมดแล้วครับ
สาม เออเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปก่อน
โอเค อันนี้อีกถ้วยหนึ่งนะคะ นั่นในมาล่าใช่ไหมพ่อ
มาล่าครับผม
อ่ามาล่าก็จะเผ็ดหน่อย
ตอนนี้เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ
อ่ะเราต้องเตรียมตรงถ้วยมันก่อน เมื่อกี้เราเตรียมนี่ก่อน นี่มันก็เลยพุ่งก่อนนะคะ
เพราะว่า
ขยับนิดนึงอ่ะ
เอาจริงตอนที่นั้นก็ร้อนจริงๆครับ ร้อนร้อนร้อน แค่ถ่ายดูตอนมันพองไหม
อืมอ่ะ
เดี๋ยวดูนะครับ
อ่า นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะใส่น้ำลงไปนะคะ
นะ เราแค่ใส่ขอบล่างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปฏิกิริยาของเขา ใส่น้ำเข้าไป โอเคนะครับ
แค่นี้เหรอพ่ออ๋อ
แค่นี้ครับเราสักครู่นะครับ มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น เออ พลัง กินน้ำให้เขาจอยนี้ ตัวควันขึ้นเลยนะน้ำนะอ๋อแต่ว่าต้องใส่ไว้ก่อนให้ถูกละมันบุดไม่ไม่
ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหลังจากที่เขาบอกว่าเลยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแต่ตอนนี้ประมาณสองสามนาทีแล้วจะเปิดดูหน่อยนะคะ
ครับ
ว่าเป็นยังไง
ก็ ครับถ้าอยากได้นุ่มๆก็ทิ้งไว้นานๆเลยนะครับ
เออใช่
อันนี้ไม่ได้ต้มนะครับที่ดูเหมือนเราต้มอยู่บน ไฟเลยนะครับเราทดสอบนะครับ จริงๆตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงห้านาทีนะแต่ก็จะอยากรู้ว่าเป็นยังไง อ๋อ
อ่ะคนนิดนึงคนนิดนึงพ่อ
โอเคเรามาดูกันก่อนนะครับ อืม
นุ่มไหมนุ่มไหมโอ้มันละลายจ้ริงๆด้วยอ่ะคนก่อนเพื่อจะได้แบบ
โอ โอเค คนก่อน
เราปิดฝาอีกทีนึงให้มันเข้า เข้าเนื้อมัน
นี่สำหรับให้โอเคเส้นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนี่ผมชอบเลย
โอเค
โอเคอ่ะปิดต่อปิดต่อ
อ่ะปิดอีกนิดนึง
โอเค
จริงๆมันก็นุ่มแล้วมั้งพ่อใช่ไหมหรือว่าเราจะรอให้มันนุ่มอีกนิดนึง
เออ แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มเขาสุดยอด
อืม
เพราะว่าเออเป็นที่ไม่ห้าทีแตก
อืม
เดี๋ยวมันเป็นเพราะว่าเขาใส่น้ำน้อยกว่าพวก แต่มันจะน้ำน้อยแบบถ้าเขาใส่น้ำหนักมันจะกินห้อนนักผมเกี่ยวกันเนาะ
ไม่รู้จักนักวิทยาศาสตร์
มันบอกแล้วขอบถ้วยด้านล่างอิ่มได้
เออ รอดูกัน
ไปเหลือเปิดถึงได้เนาะ
อืม
ตั้งแต่
ร้อนสิเนี่ยเหมือนกับเราโอ้ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะหม้อหม้อร้อนนั่นเลยอ่ะ
เออ แล้วก็ตัวบอกนะคอนเซปต์ก็คือเหมือนเขากิน
อ่าเริ่มค่ะ
ตอนนี้อ่าตอนนี้เราจะลองน่าจะครบห้านาทีแล้วนะครับ อ่าคำเตือนนะครับอย่าเอามือไป ไปไปอุดรูตรงนี้นะครับ
อัง ไปอังไว้
ไปอ่างไว้นะครับเพราะ
เพราะมันร้อนมากจริงๆค่ะ
มันร้อนนะครับมันเหมือนกับเราต้มน้ำเลย โอเคเราจะเปิดดูนะครับ เขาบอกว่า เขาจะให้บรรยากาศเหมือนเรากินอยู่บนเตาเลยอะไรอย่างนี้ครับนี่ ดูดูดู ร้อนๆเลยครับ ถึงแม้เราจะเปิดฝาไปแล้วแต่เขาจะทำงานต่อไปอีก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ
โอ้โหนานเลยนะคะให้กินแบบร้อนๆนะคะเหมือนกับเรากิน
ให้เรา ครับ ใช่
อาหารต้มร้อน มาเขา
นี่มีมีใบด้วยไหม
อืม มีใบมะกรูดด้วยนะคะในนี้ อันนี้ของพ่อเป็นอะไรนะ
อืม แจ่วฮ้อนครับผม
เออแจ่วฮ้อน มีหมูไหม
มีครับผมมีหมูข้างในครับ
ใช่ไหมมีหมูไหมไม่ใช่หรือว่าเครื่องเครื่องเทศ
ใช่ไหม อืม เอาเครื่องเทศไม่มีหมูครับผม
โอเค ไม่มีหมูนะคะ
ราคาเท่าไหร่นะแม่
อ๋อ สามกระปุกนะคะ สามกล่องร้อยก็สามารถสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน Shopee ได้นะคะ ก็มีขาย มีมีสามรสนะคะที่ร้านนี้เขาจะมีมีแจ่วฮ้อน แล้วก็มีชาบูน้ำดำ แล้วก็มาล่านะคะ ตอนนี้ก็จะมีสามรสที่รสชาติที่คนแบบฮิตกินกันนะคะ ก็เส้นก็คล้ายๆกับมาม่าปกตินะคะอ่ะพ่อลองชิมสิรสชาติเป็นไง เผ็ดเกินไปไหมอะไร
โอเค
อันนี้เป็นแจ่วฮ้อนนะคะ
โอ้
ชิมแจ่วฮ้อนก่อน ระวังร้อนนะ
โอ้โห
ร้อนมากไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม อารมณ์เหมือน <laughs> มีต้มยำกุ้ง
อ๋อคล้ายต้มยำกุ้งเหมือนกันใช่ไหม
อืม มีต้มยำกุ้งเลย
เอาเหมือนมาม่าต้มยำ
อืมไม่ค่อยเหมือน ไม่ค่อยเหมือนจะฮ้อนนะ
ไม่ค่อยเหมือนแจ่วฮ้อนเหรอ อ๋อ
โอเค
โอเค นี่อีกถ้วยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเปิดอ่ะ
โอเค
อันนี้เป็นมาล่านะคะ ใครอยากเห็นมาล่าเดี๋ยวเปิดให้ดู
คิดว่าใส่ลูกชิ้นได้ได้อยู่ครับ
เออใส่ลูกชิ้นปูอัดหรือว่าอะไรที่มันเป็นของสุกแล้วนะคะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นแบบบางคนอยากรู้ว่าหมูธรรมดาจะสุกไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า ไม่กล้าลอง แต่ว่าในนี้มันก็ร้อนจริงๆ แต่ไม่รู้ว่ามันจะร้อนถึงขนาดที่แบบทำให้หมูสุกได้ไหมนะคะ
ร้อน ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นมาล่านะคะ อ่ะดู สีจะแดงนิดนึงนะคะ อ่า ให้พ่อชิม
แต่มือคนลวกเลยนะเมื่อกี้
อืม ร้อนจริง
เมื่อกี้เอามือไปไปอุดรูนั่น
โอ้ มาล่าเขามีอันนี้ให้ด้วยนะคะ เห็ดหิมะ
อืม อืม
มาล่าอร่อยใช่ไหม
อืมอืม
อ่า มาล่าจะอร่อยหน่อยนะคะ โอเค
ส้มๆเลยส้มๆเลย
โอเคค่ะ เห็นกันแล้วนะคะ ใครอยากลองก็ไปตามใน Shopee หรือว่าร้านทั่วไปนะคะ แล้วก็วิธีทำไม่ไม่ยาก สำหรับใครที่ ไปกางเต็นท์ใช่ไหมพ่อ แคมปิ้งก็สามารถพกไปได้นะคะ หิวหิวมาก็เทน้ำง่ายมาก ไม่ต้องไปต้มให้เสียเวลา แต่ว่าราคาก็อย่างที่บอกนะคะ สาม อันนี้ค่ะ สามถ้วยครับนี่นะคะ อ่า เท่าไหร่นะพ่อ หนึ่งร้อยบาท
ตามถ้วยหนึ่งร้อยบาท
อ่า เราสั่งมาหกคัพนะคะ
ค่ารถได้
อืม ค่ะลดได้ด้วยนะคะ โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ